ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่การแข่งขันครับ eFootball Thailand Next Gen 2022
ค้นหาดาวรุ่งหน้าใหม่ ไปเป็นนักกีฬาอาชีพของสโมสรในไทยลีก
เอ๊
มีทั้งหมด 16 ทีมเลยนะพี่เต่าในไทยลีกเนี่ยก็เปิดรับสมัครกันไปแต่ละสโมสรเนี่ยก็จะมีตัวแทน
ครับ
1 คนเท่านั้น
คู่นี้คู่สมุทรปราการอีกตัวหนึ่งที่ปัดนอกกรอบดีเหลือเกินนะจัดเมาส์
ครับ
ครับผมเอ้า
เอามาคืนย้อนไปพลาดลูกากูโอ้
เอาแล้วโอ้โห
ลงโทษเลยครับ
ครับขึ้นนำเลยครับ
เนี่ยมาคืนย้อนจับบอลพลาด
โอ้โห
ได้
ครับ
ไป
ลั่นนิดเดียวครับ
ตั้งให้เต็มๆเลย
บิวอัพคู่กันเลย
ใช่ครับ
เร็วสูงแข็ง
ใช่
ใช่ฮะ
ดูโรเบร์ตสันเปิดมาเอ้า
เฮ้ย
โอ้โห
โฟฟาน่าขึ้นมายิงเฉยเลย
นี่เลยครับกอง
เฮ้ย
โอกาส 70% ที่เข้าหัวแน่ๆ
หน้า ใช่ครับ
ครับผม
โฟฟาน่ามาอีกแล้วครับโฟฟาน่าแล้ว
เฮ้ย
ลูกากูยิงโอ้โห
มันมาเติมสูงจังวะ โอ้ละ 3-0 เลยครับ Triple S ครับ
ในเกมอ่ะคือยิงกันสนั่นหวั่นไหวลั่นทุ่งผักบุ้งหลงเหลง
เหมา
ฮะ
เฮ้ยเอาเลยดิอ่ะ
โอ้โห
ไม่ดีอ่ะไม่น่าไปพูด
เฮ้ย
โอ้โห
มาแล้ว
มาแล้วครับ
4-0 อลังการงานสร้างดาวล้านดวงโอ้โหคมจริงๆ
แอบมา
โอ้โหยิงย้อนเลยฮะ
แทงมาลูกนี้ มาขึ้นเอ้าแล้วเสียครับเอ็มบัปเป้ยิง
โอ้ไม่เข้าสักทีครับ
โอ้โห ยิงยังไงก็ไม่เข้าทำบุญหรือเปล่า เช็คดวงกันนิดนึง
แล้วฮาแลนด์ถังหวะเดียว
ฮาแลนด์ โอ้
โอ้โหกับได้ง่ายขึ้นไหม
ใน PES Mobile เนี่ยบังคับผู้รักษาประตูไม่ได้แต่ว่า
แต่ลูกนี้เอ็มบัปเป้ของทริปเปิลเอสยิงเรียบร้อย
มาลูกากูแล้วยิงโอ้โห
1-0เลยครับทริปเปิล
สามารถบังคับเป็น go on
ไม่ได้
ตัวผู้รักษาประตูไม่ได้แต่ว่า ผู้รักษาประตูจะมี2สไตล์คือครับผม
ครับ
เพราะว่าเกมแรกก็เพียงพล้ำไปเกมนี้ขึ้นมาอีกทีเราได้ยิงโอ้โห
แล้วทะลุมาเมสซี่ยิงโอ้โห
เฮ้ย
จ่ายไม่ดีแต่ยังได้อยู่ดีคไลเบิร์นมาแล้วเอ็มบัปเป้วิ่ง
เฮ้ย
เอา
แซงยังไงเอ็มบัปเป้ยิงโอ้โห
ยิงโอ้โห
โอ้ไม่ได้
ไม่เขาเจ็บไปช่วง
เก่ง
ใช่เขาเจ็บฮะ
หนึ่งเจ็บ
อยู่ทีมอะไรครับโฟฟาน่าพี่
จำไม่ได้เหมือนกัน
อ้าวจุด
เอาจุดโทษ
จุดโทษ
โทษ
โอ้โห
ผมว่ามันเนี่ยจังหวะแบบนี้มันไม่
นี่ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้ว
โอ้โหวิ่งไปสะดุดเขาเองมาควินย้อนเฉยๆได้
เมสันเมาส์ยิงเรียบร้
โอ้เรียบร้อยครับ
อยโอ้โห 2-0 เลยครับแบบนี้
โอ้ ซานโชเร็วกว่าเยอะแล้วจ่ายไปตรงนี้ลูกากูเสียบ
ของคู่นี้สมุทรปราการ เรากำลังจะได้ผู้ชนะเลิศแล้วแล้วกรีนวูดครับ1ประตูไหม
โอ้โห
เรียบร้อยครับโอ้โห
มาแล้ว
โอ้มาแล้วนาทีสุดท้ายเลยครับประตูตีไข่เจียวครับผม
เป่าเลยนะ
แม่ คนดูทางบ้านพิมพ์ clean sheet clean sheet
โอ้
หน้าแหกกันทั้งแชท นี่ไงมาละหนึ่งลูก
ถ้าแย่งทันอาจจะมีนี่ครับ
แค่เขี่ยมานะหมดแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยครับจบเกมครับโอ้โหทางด้านของคุณ Triple S 23 ครับ
นี่ฮะ
เติมเติมเติม
เอาชนะได้ในเกมที่ 2 ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณ Triple S
ครับ
23 กันด้วยที่ได้เป็นตัวแทนของทีมสมุทรปราการซิตี้
ครับผมยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย